ล่าสุดเห็นคนลงคลิปปั๊ม diamond เก้าเก้าเก้า กันเต็มเลยทีเดียวเชียว และแน่นอนครับว่าทั้งหมดนั่นมันคือการลง mod เอาทั้งนั้น ไม่ใช่ creator แต่อย่างใดนะครับผมอย่าหลงผิด มีตัววีกันเข้ามา โอ้โห แต่ละคนตึงจ้านั่นแหละครับ ในคลิปนี้ผมจะมาขอพูดถึงประเด็นนี้สักนิดหนึ่งละกัน ปกติก็ไม่อยากยุ่งนะครับ แต่พอดีว่าเห็นน้อง เอฟ ซี มาโชว์ให้ผมอยู่ทุกวันอยู่เลยก็เลยแบบมาเตือนนิดนึงนะครับ แน่นอนครับว่าการเล่น mod เนี่ยมันคือการผิดกฎของ จี เอ็ม อยู่แล้ว ถ้าเขาเห็นเขาก็แบน ไอ ดี แต่ส่วนใหญ่จะพากันเล่น ไอ ดี กันทั้งนั้นวิธีหลีกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่สำหรับบางคนนั้นเอาไปเล่น ไอ ดี หลักอันนี้คือผมบอกเตือนไว้ก่อนนะครับผมถ้าโดนแบนขึ้นมาอันนี้ จี เอ็ม เขาไม่รับแก้ให้แต่อย่างใดนะครับผมแจ้งเตือนไว้ก่อนนะครับผมอย่าลืมนะ แล้วความคิดส่วนตัวของผมผมก็ไม่ได้เกลียด mod แต่อย่างใดนะครับที่ผมมาพูดตรงนี้ก็คือแค่จะมาเตือน เอฟ ซี ที่ผมรักทุกคนไม่อยากให้ไปเล่น ไอ ดี หลักแล้วโดนแบนขึ้นมา เพราะยังไงมันก็คือผิดอยู่ดีครับถึงยังไงพี่ก็ไม่เคยโทษ
ครับผม
mod เลยนะครับว่าทุกวันนี้ที่พี่มาถึงตรงนี้ได้ก็เพราะว่า mod เนี่ยแหละครับผมเพราะว่าพี่เคยมีฉายาคำว่าราชา mod มาก่อนเพราะฉะนั้นคนที่ดูคลิปนี้ไม่ต้องเกลียดพี่หรอกพี่ก็มาสายเดียวกับน้องๆเหมือนกันครับผมคำว่าราชา mod มันก็คือสายเทานั่นแหละจำขึ้นใจไว้เลยครับมันก็ยังไม่ถือว่าเป็นสายดำสักเท่าไหร่ถ้าเป็นสายดำก็พวกโปรพวกอาสกงสคริปต์อันนั้นนะใช่แน่นอนครับผมดังนั้นแล้วผมก็ไม่เคยลืมจากจุดที่ผมยืนขึ้นมาจนมาถึงทุกวันนี้ได้นั่นก็คือราชา mod นั่นเองถึงแม้วันนี้จะมาเป็นราชาหัวแดงแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่เคยลืมว่าตัวเองมาจากไหน อันนี้พูดตรงๆ แล้วสำหรับช่องอื่นเขาจะว่ายังไงก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่สำหรับพี่เคยผ่านอะไรมาพี่ก็พอเข้าใจอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราทำอะไรแล้วไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครมันก็ไม่ผิดหรอกครับ แต่ก็ไม่ขอแนะนำดีกว่าครับ ดังนั้นแล้วน้องๆรุ่นใหม่ถึงจะเป็นสีเทาได้ แต่พี่ก็ไม่แนะนำให้เป็นสายเทาอยู่ตลอดนะครับ เพราะเราต้องรู้ว่าอนาคตเราต้องไปอีกยาว และถึงแม้พี่จะไม่ได้ห้ามให้น้องๆเล่น แต่ที่น้องๆต้องระวังก็คือถ้าเป็นไฟล์ที่มันฝังอยู่ในเครื่อง เราต้องระวังให้ดีถึงแม้เราจะลบออกไปแล้ว แต่ถ้าเราเอา ไอ ดี หลักมาเล่น มันก็จะมีสิทธิ์โดนแบนได้เช่นกัน ไม่ได้เกลียด mod เท่าไหร่ แต่ก็เคยโดนมาก่อนนะครับ กับไฟล์ที่มันฝังอยู่ในเครื่อง พอเอา ไอ ดี หลักมาเล่นก็โดนแบนเช่นกันนะครับ ดังนั้นแล้วน้องๆก็คิดให้ดีก่อนที่จะเล่น ก่อนที่จะทำโอเคนะครับ